พี่อยากเป็นไอรอนแมน จะได้ยิงลำแสงเข้ารูน้องโอ้ยตายสิเล่นเองช็อตเองซะแล้ว
สวดค
มึงพูดอะไรนะ
สวดค
อะไรนะมึงพูดอะไรกูไม่เข้าใจ
เอาบักรับ มีปัญหาอะไรกันนะครับทีนี้
ก็ดูสิไอ้นี่พูดอะไรก็ไม่รู้ไม่มีสาระไม่มีเฮียอะไรเลย
อีนี่รู้เดี๋ยวอีนี่แปลให้พูดมา
สวดค
สวัสดีครับ
ทอลยค
ทำอะไรอยู่ควาย
มึงด่ากูเหรอบักปลาม
สค
มึงสิควาย
อ้าวมึงด่ากูเหรอไอ้ซ่า
คจพล
ควายจังผิดเหรอ
โธ่ไอ้สัตว์
แซบอีลีเจ้าบองบีแมงงอดคนที่กินส่วนลายมันบ่รอดคนที่รอดมันบ่มีบรา ใครบินยมชุบในปาน
เอาบักปอบกำลังกินอะไรอยู่นะจ๊ะนายจ๊ะ
บักปลากูกินขี้อยู่มั่ง
โอ้ให้ตายสิอินนี้ของโปรดอินนี้เลยนะนะ ขอคำหนึ่งดิ เอาบักปอบอีนี่เป็นลิซซีดวงใส่คอเหรอ
ให้ตายสิตำรวจมาบักปลา โคนแม่มันนี่มันสิมาลักกินแจวบองบีแมงงอดกูอันนี้นะแจวบองแต่ถ้าอยากได้ทองอ่ะมึงไปซอกเอาเอง พื้นที่แห่งนี้เอาไว้เพาะพันธุ์ไดโนเสาร์จากนิวซีแลนด์ส่วนตรงนี้จะมาไว้เลี้ยงไก่กินโคนส่วนพื้นที่ตรงนี้เอาไว้เลี้ยงกระป๋อมปีไก่
บวกหนึ่ง
ไปเพาะพันธุ์ นี่นี่นี่ เจนนี่เขาคงนั่งเป็นใครอ่ะ
อ๋อทีนี้ว่าเขาเป็นคนนะเตี๋ย
ลือรู้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องลือครับเตี๋ยเดี๋ยวมันลก
ว่าแล้วปวดหัวกับลือจริงๆว่าถามว่าทำไมคนนั้นเขารวยจัง
เตี๋ยไม่รู้เหรอเขาเป็นพ่อค้ารายใหญ่ นับทั้งธุรกิจสีเทาและสีชมพู
มันธุรกิจอะไรอ่ะ
มันเกี่ยวกับความรักนะเตี๋ย
แล้วธุรกิจมืดเนี่ยมันธุรกิจอะไรอ่ะ
การกบนะเตี๋ย
แล้วเขารวยแบบนี้ได้ไงอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
กดแม่บู อ้าวจินนี่ มานั่งคีอะไรอยู่ตรงนี้ปลา
อีนี้มานั่งทำใจว่าชาตินี้จะใช้เงินยังไงให้มันหมดนะจ๊ะนายจ๊ะ
โอ้บักปลาสงสัยพอรวยแน่ๆเลย
พออีนี้ทำงานอยู่ธนาคารนะจ๊ะนายจ๊ะ
เป็นเจ้าของธนาคารเหรอ
ไม่ใช่เก็บขยะหน้าธนาคาร
แล้วมึงรวยตรงไหนเหรอปลา
เดี๋ยวก่อนยังแม้แม้ทำงานที่อสังหา
โอ้ให้ตายสิรวยแน่นอน
อสังหาว่าจะเอาขยะขายที่ไหน
แล้วมึงเอาตังใส่มากุมใจล่ะบักปลา
ปล้นบ้านมึงไงบักปรับ
ไอ้เสือ
เฮ้ยได้ข่าวว่าเการอบักปรับ
เดี๋ยวกูจับยัดเข้ากระสอบเลยบักฮุขี้มึงรู้จักวัยรุ่น เอ วี หรือเปล่า
จักแล้วข่อยหูแต่วัยรุ่นพ่อนครับ
มึงรู้ไหมแล้วนี้ใครคุม
จักแล้ว
<laughs> ลังคาง่ายปรา กูเอาอะไรขึ้นเสียงเดี๋ยวได้ลำเลียงส่งโรงพยาบาลลอกไอ้ซ่าสักฝุ่นกับกูไหม
แป้งโคโนโมะบ่
จากบาทสปอ
เงินบาทบ่
แม่แล้ว ซาดไอ้ซาดรวยเล่นมุกไอ้ซาดขายมุกสิบบาทสามบาทรวยไอ้เชี่ยใส่ซะเลย กรีปั๊บในจาน
ดมมันลายจนเพิงกูนั่นแหละคนหนึ่ง
เอ้าจีนี่สนใจมากินคีด้วยกันไหม
เอาบักปรอบอีนี่ไม่ใช่หมานะจ๊ะนายจ๊ะจะไม่กินข้าวแทนขี้เอ้ยไม่ใช่กินขี้แทนข้าวอะไรอะไร
กูเอายอกกินมักแงวนี่แซ่บสุดยอดเลยบักปลา
จริงเหรอให้อีนี่ลองชิมดูสินะจ๊ะนายจ๊ะว่ามันจะอร่อยจนหมอยล้นหรือเปล่าอะไรอะไร
เอ้า
เอ็งไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องของของข้า ถ้าเอ็งยังไม่อยากตาย ออกไปจากที่นี่ซะ
โอ้ยตายเฮ้ยอีนี่สงสัยเจ้าทีเท่านี้จะลงไม่ได้แล้วของเขาแรงจริงๆหนีดีกว่าไอ้ซาบักปรอบ
มาซีแม่มันนี่กูสวนตามมารยาทฮานี่เดี๋ยวมากินของกูเบิดเนาะบักปลา